โอนบ่ครับ
เอาวิดีโอนะ
เอาหนึ่งสองสาม
หิวข้าวครับคุณหากินก๋วยเตี๋ยวปอกปอกก่อน สวัสดีครับเถ่าแก่
ครับสวัสดีครับ
ขายดีบ่ครับขายดีบ่
ครับ ขายก๋วยเตี๋ยวครับ
ขายยังแน่มื้อนี้
ขายก๋วยเตี๋ยวครับไม่ได้ขายดีครับ
โอ้ยว้าวเป็นตาเสียบวะ
เอา อืม
มีก๋วยเตี๋ยวยังแน่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงเนี่ยครับ
ลูกชิ้นมดแดง
หมูแดง
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวเสรี
ครับ
ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเผด็จการวะ
บัวเดลี่ครับ
เอาเอาเอาเส้นยังเอา เส้นยังก็ได้เอาว่าถ้าอย่าเอาเส้นลวดมาให้กันแล้วกัน เอาครับเอาเสียบเสียบเด้อ
เส้นนี้นี่แหละเนาะ
โอ้น้ำซุปหอมห่วยห่วยไป
แก้วผู้เฒ่า แก้วผู้เฒ่าต้องเอาเส้นนี้นี่แหละ
เส้นมีดเลยครับ
ครับ
ลวด ขายมาจากปีแล้วเนาะถุงแกง
โอ้ยขายได้ปีเดียวนะครับ
ปีมือสิบบ้านสร้างหาบ้านลือดูดนิ้วมือดังตบเลยมันบ่ครับ
แม่น แม่น สี่ถ้วยเลี้ยพูดแล้วครับ
หู เอามาซิมึงดูมือนี่
มันธรรมดา
เอาเอาแซ่บๆแต่ว่าอย่าอย่าแซ่บหลายอย่าแซ่บหมด
แม่นอยู่
เออ
เอาเอาแซ่บซ้ำใดซ้ำหนึ่งพอดี
เออถ้าถ้าแซ่บหมดขี่หมดตดคือจะบ่ได้เนาะ
เอาแซ่บซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ล่ะ
เออเออ
แซ่บซ้ำบ้านซ้ำเมืองเพิ่นนี่ล่ะ
เอาเอามาหนึ่งถ้วยถ้วยละจักบาทละครับ
ครับผม โอ้ยบ่แพงหรอกครับถ้วยละสามสิบนะครับ ครับ สามสิบนี่ก็ยังว่าแพงอยู่เด้นี่
เห็นไหมครับ
สามสิบนี่โอ้ยกินจนยิ้ม
อันนี้ลูกชิ้นยังนี่
ลูกชิ้นหมูครับ
เออนี่ประเภทลูกชิ้นงูเหลี่ยมนี่ยังบอก
บ่มีครับเก้งก็บ่มีครับ ผมอยากได้อยู่กันได้ลูกชิ้นเก้งนี่ครับ
โอ้ เออ เอามือนี่กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเลยมือนี่
ครับกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆครับ
หอมเลยด้วยมือนี่
หอมห้วยๆครับ
ก๋วยเตี๋ยวเสรี
เตะดังควนๆเลย
เสดังส่วนดวน
กินไม่เท่าแซ่บฮอดลูกเขยพุ่นน่ะ
กินหน่อยแซ่บหน่อย
ครับ
กินหลายแซ่บหลาย
ครับ
คันบ่ซื้อบ่แซ่บเลย
แม่นคันบ่กินบ่แซ่บเลยบ่เท่าไป
นี่เครื่องปรุง โอ้เครื่องปรุงอย่างนี้โอ้ดีๆครับใส่แก้วจังสี่ละดีมันสาร
เครื่องเครื่องเครื่องปรุงก็ธรรมดาเนี่ยแหละครับบ่ได้เลือดหรูคือร้านใหญ่เพิ่นดอก
เมื่อ ปรุง โอ้โอ้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วครับ
ครับแนวก๋วยเตี๋ยวรถเล่รถพ่วงครับ
อืม
อ่าทำนี่ละเอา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 มาใส่ผีน้ำผี
อืม ใส่ <laughs> โอ้เป็นตาเสียบถือกินเลย
ว้ายยังว่ากินไม่เท่าแซ่บฮอดลูกเขยยังวะ
อืม
พูดน่ะ หลายทวนทวนพูดน่ะ
เออแต่เสียบ
ได้หลายอีกต่างหากเอ้า
โอ้ได้หลาย
พูด
ใส่แล้วแนว ส่วนเส้นอยู่ทางไหนบอกนะ
ซ่อนอยู่ทั้งข้างเด้อ
โอ้โอ้เห็นแล้วครับ
เด้อลูกชิ้นยังพันได้ลวกให้เด้อ
ลูกชิ้นมันได้ลวกอ่ะเอาลูกชิ้นมา โอ้แสดงว่าเปิดประเดิมด้วยเนี่ยส่วนแกะด้วยเนี่ย
แมนเปิดปฐมมาเลือกให้เลยครับ
เอออ่ะได้เสียเป็นเมียผัว
ครับ โอเค
<coughs> เอ้า นี่ ปรุงกันบัดทีนี้
ครับ จะได้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเด้อของช่องอาจารย์เพิ่น อ่า
<laughs> โอ้นี่บัก
กดซับตะไคร้พระยีตูไปน้ำครับ
ซับ <laughs> ซับตะไคร้เอาอีกตัว อืม
ซับตะไคร้แล้วก็ต้องพระยีตูน้ำตัวเนาะ
อื
เออ
ใส่ซอสแบบคือเฝอเนาะคือเฝอประเทศลาวเขาเอิ้นเฝอ
เออก็เล่าเขากับเฟือนั่นแหล้ว
แต่ก่อนบ่เคยมีเลยนี่เอามาจากเฝอ
แมน
โอ้
เฝอเฝอเมืองลาวอยู่แล้ว
อ่ะ
สาวลาว
กินแล้วครับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยว
เสรี
ก๋วยเตี๋ยวเสรีนั่งกินบำบำพูดมีโต๊ะนั่งกินที่หรูหรา
อ่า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 ไปเลยไปเลยเส้นนังเลยครับ ต้องกูกับมีทั้งหน้าพุ่น
อืม
อืม
อืมโอ้แซ่บอีหลีครับ
แซ่บอีหลีเลยเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเสรีนะมื้อนี้
เออ
ครับคลิปนี้เอาแค่นี้แล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับเด้อ
ธรรมดาพุ่นเนาะ ครับ